อันนี้ละพี่เอ๋ยพี่ นางดีใจแล้วละอายถ้าพี่บ่มาลวง นางก็มีแห้งคิงถ้าพี่ใส่บ่มาต้ม ขั้นแม่สมใจน้องใจนางเอ๋ยบ่อยากห่าง สมใจนางบ่อยากห่างไกลข้างห่างพี่ใส่ โอ้ยเด้หนอนางเลยเห็นมอมอายต้นพี่สังงามงดเด้หนอ สั่งมางามเอาเหลือสีลื่นคนทั้งไทย มองทางขัวดอกทางซ้าย มางามหลายเทนอ โอ้ยเดนอพอปัญญาอยู่ป่าโอ้ยลงย่อยสู่แผ่นดิน รุ่นนี้เอ๋ยโอ้ยเนอ โอ้ยเดนอนางเหลียวเห็นแถบดินมองพี่งามไปหมดนอพี่เอ๋ย มองเห็นความงามงดออกอยู่ในเลือนลาง อันนี้บุญพลาสร้างของรุ่นนางได้มองเบิ่ง โอ้ยได้หนอเห็นแต่หึงน้องกะหูความงามอายดอกอยู่ใน รุ่นนี้อดบ่ได้ ส่วนเขาบอนนอนเตียงแน่นอ สินอนเฮียงกะดำคำคืนวันนี้ เลี้ยวมองโตดำปีภายในนั้นลูกคง ละสาวรุ่นนี้นาทนองนางเห็นอาย แม่นดังทอง โอ้ยน้อโอ้ยน้อ นะ
พาข่อยไปสู่กรรมที่สองเท่าเพิ่นเต้าคืน เน้นท้องคำให้สะเอ็นตะหัวคำบ่ทันหยุด รีบลงมาแล้วลุดสัวจานไว้เปล่า ข่ายกับข้าวเทวาท่านบันดาลใจคนสัวให้ตั้งตัวสำนึกพอความชั่วที่ก่อกรรม ให้ทำดีเถื่อสิซ้ำเพื่อพันพรอกุศลเป็นมงคลติดตัวแก่มหาไปบ้าง คุณความดีที่ทำสร้างเพี้ยนมาโดยตลอดแหลกกับคุณพ่อแม่แล้วบ่พ่อกำเกิงกลาง คุณพ่อแม่จังลบล้างบุญเพิ่นมาหาแดง ตอนสองเขือและสาวแพงทรงใจอภัยทาน กำบันดาลถึงเจ้ามหาแดงข้างยิ่งใหญ่บอกให้รถจอดได้สิลงขามเมนาที หนทางคงจังสี่ลงเรือลัดคือสิหมอ ข้ามปากไปหารถต่อเอาทางพุ่น กำบังบุญมาหาไว้เรือโดยสารปันบ่เลนมี เรือแก้วลองแก่นลำหน่อยกันลองมา มาหาแดงบ่ได้สาพาเน้นนางเรือแก้ว ลองตำแถวเจ้าพระเจ้า ใกล้เที่ยงคืนแล้วตอนนั้น เรือแก้วดันอยู่กลางน้ำพันวนเวียนแต่มองเก่าแก้วเท่าใดก็บ่เคลื่อน ไปเท่าใดก็บ่เคลื่อนไปนาละหามัน ในขณะครั้งนั้นเรือใหญ่ปันมาถึง คลื่นปันผู้กระดึงสักถึงเรือแก้วน้อย เรือมหาลำน้อยน้อยก็เอ็นเอียงตานบ่อยู่สู่เท่าใดก็บ่มุมโลดจมมิ่งแม่นบ่ผู้ แม่ของข้าเพิ่นบ่หูดอกความสัวมหาแดงคนทำกำนุนเลงแม่นาทีเลยเห็นแกง มหาแดงเลยตายหม้อยกลางนาทีแม่น้ำใหญ่บ่ได้เห็นนอดหน้าบิดาเทละแม่คิง โสดจมมิดอิ่ง ติ่งลงตำกำบังบุญ บ่ท่านเป็นหอดเจ้าคุณโสดด่วนมรณะเมียน เหลือแห่งเพียรทำสร้างกุศลมาโดยตลอดออดบันไปหลงคิดชั่วลืมถิ่มพ่อแม่ตน อุทาหรณ์เป็นบอกว่านี่ละคนบาปล้นน้ำโนเทวทัตคอยขจัดองค์พุทโธ สำนึกโตขึ้นมาได้ ว่าสิไปเห็นหน้าพระสัมมาเลยบ่ฮอดจอบจมดินก้อนซ้ำกำตองระวางทาง ให้ม้วนมิดคิดบางๆในเรื่องมหาแดง คนทำกำรุนแรง เพิ่นมาหาเลยตายซ้ำเหลือเน้นคำสีแก้วกับคนแก้วเรือฟังเน้นคำน้ำเรื่องนี้มาเว้าดอกโซฟัง ตั้งแต่ขังเป็นนุ่มไม่จดจำบอกกะดำเขียนพญาทรงไม้แป้นโห เพื่อเป็นบทเรียนรู้ให้ซุ้มเฮาได้คิดทำคุณเข้าน้ำพ่อไม่เลี้ยงเฮานั่นจังใหญ่สูง กว่าลูกลูกสิลดลุงพ่อและแม่แทบหมดตัว อย่าเป็นงัวลืมตีนดังมหาแดงผ่าน สิมอมแมมผิวคำกายดำคือก่อนทานก็ตามแล้วถึงแม่ทานสิหูพางกำเกกะจริงแท้พ่อแม่เฮา ให้มวนมิตรหมู่เจ้าสำนึกในพระคุณ บุญสิตามคือเงาซอยเฮาบัดยำอ่อน คุณบิดามารดาสินำคุ้มขจัดไปทุกบาทอย่างไปบ่วางพ่อแม่ทิมสิจมวังแห่งอบาย ขอวอนพวกน้องอายพ่อและแม่อะไรหา คุณบิดามารดาก่อนสิโดนต้องไหววอนทุกขึ้นคำก่อนกาดำคนเจสิเอวังไว้สากงหวังว่าก่อนผู้ข้าคงมีบางดอกส่วนดี หากบทก่อนในเรื่องนี้มีคุณค่าพอเหมาะสม ขอประนมมือนบต่างถูกเทียนขันย่อไว้ แทนบุพามาลาไม่แทนมาไลอันหอมคุณผู้สาคุณผู้ปันบังเกิดเก่าไปถึงเท่า ไปจนทอง สัวนิรันดร์เอ้ย ไปจนเท่า สัวนิรันดร์เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยละนา